บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดนะครับผมหรือว่าสบายดีทุกท่านเลย
เฮึบเฮึบเฮึบเอ็ก เอ็ก
FC
พอ
ครับวันนี้ก็จะมาดูครับผมว่า
ดันดันขึ้นเฮึบเฮึบเอ็ก
ลุงท่านนี้รับจ้างเป็น
ยกยกยกขึ้น เอ็กโอเค
งานลักษณะไหนนะครับผมเป็นรายวันหรือเหมาหรือว่าเป็นรายชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราจะมาถามคุณลุง
เอ้ยสวยงามมากเลย
ก่อนที่มาถามก็มาดูคุณลุง
พอ
ดันแล้วก็มาขับรถช่วยคุณลุงก่อนนะครับผม FC
เอ็ก พอสวยงามมาก ต้องมีคนเบิ่งให้ฮะ เอ็ก พอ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 หลักไฟ หลักไฟฟ้า ดันเอ็กเอ็กเอ็ก โอ้โห ถอยถอยถอย ไม่เป็นไร เอ็กเอ็ก เอ็กโอเค พอพอพอ ขึ้นมาเป็นแนว โจนว่าอย่างนี้เลยแหละดันนะโจน เอ็ก มืดฟ้ามัวดินแล้วทีนี้ฝนจะตกแล้วพี่น้องเอ้ย วะ วะวะ วะ วะไอ้ ตกแต่งช่วงไหนใส่ไหนจะน้อยยังก็หาย กวาดเทตู้เลย เสมอแล้วแบบนี้ เออ กวาดได้แน่เลย ยับเล่าเนอะยับเล่าเนอะเสือยับมุนยับเล่า เออ ไม่ต้องจำเลือดเลย อืม สวยแล้วสวยแล้วโอ้โห ตกแต่งทีนี้สวยเลย
ว่าไง
ฮะ
ว่า เอซี่ โอ้หลบมันใหญ่ ครับผม เหนื่อยนะอยู่นั่งอยู่เหนื่อยนะ เอ้ย
เหนื่อยเหนื่อยแต่ชอบ
มันสนุกดี โอ้
เครื่องมือ
โอ้ผมก็หากิน มา โอเคนะครับ FC ครับรอครับรอสวัสดีครับ เรวันไหน
ไปแล้วไปแล้ว
จ้าเรวันไหน ไม่จ้าเรวันไหน วันที่
35
โอเคจ้างเป็นรายวันนี่สิรายวัน วันละ 3,500 บาทนะ FC แต่รถใหญ่ก็น้ำมันก็จะแพงหน่อยนะครับผม น้ำมันก็ตีสัก 1,500 นะ FC ก็เหลือ 1,500 นะครับ ไม่ใช่ว่าง่ายๆนะ FC นะ เพราะรถมันเครื่องใหญ่นะครับผมกินน้ำมันเยอะหน่อยนะ FC วันละ 3,500 FC แถวบ้านก็จะมีการจ้างหลายแบบ FC จ้างเหมาก็มีครับ คุยกันแล้วก็ตีราคาเหมาเลยนะครับ แล้วก็จ้างเป็นชั่วโมงนะครับผม หรือว่าจ้างเป็นวันเหมือนกับลุงงากที่ทำตอนนี้นะครับผม ใน 2 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับ FC โอเคครับผมคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับต้องวัดใจกันครับ
คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับรอสวัสดีครับ
คนจ้างกับคนทำมันต้องวัดใจ